สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่พักจะมาแนะนำสุดยอดฟิล์มกันรอยของ Focus ณตอนนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย Focus Ultimate ซึ่งเขาเคลมมาว่าแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเขายังกล้าการันตีถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน ในกล่องของเขาเนี่ยจะมีเป็นฟิล์มกระจกด้านหน้า และฟิล์มด้านหลังเป็นแบบด้านมาให้นะคะ แล้วเขาก็จะมีชุดติดฟิล์มมาให้ค่ะ ติดได้ง่ายๆเลยนะคะ วิธีติดนะคะก็แค่เก็บปุ่มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เล็งให้ดีและก็ติดลงไปได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ หน้าจอของเราก็จะพร้อมรับการปกป้องได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะ และจอตัวนี้นะคะ ให้ความคมชัดระดับ เอช ดี เลยทีเดียว เรามาดูความยืดหยุ่นของฟิล์มตัวนี้กันนะคะซูมมาใกล้ๆเลยนะคะ ฟิล์มตัวนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากๆเลย อันนี้ที่แบบแล้วเดี๋ยวพี่พักจะทดสอบความแข็งแกร่งของขอบฟิล์มตัวนี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้พี่พักเคาะแรงมากนะคะ ถ้าเป็นฟิล์มทั่วไปเนี่ย เวลาเราทำหล่นหรืออะไรเนี่ย ขอบจะบิ่นก่อนใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ย ขอบไม่บิ่นค่ะ การันตี และฟิล์มตัวนี้นะคะ ทาง Focus เนี่ยยังทำการ drop test ที่ สาม เมตรแบบผ่านฉลุยเลยนะคะ แล้วเขายังทำ drop test ไปถึง สี่ เมตรก็ยังผ่านอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณติดฟิล์มตัวนี้คุณมั่นใจได้เลยว่า มือถือของคุณจะปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนค่ะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาที่ร้านพี่พักได้นะ Power Max ชั้น สาม โซนไอทีห้างหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ หรือถ้าใครไม่ได้อยู่ที่หัวหิน ก็สามารถซื้อกับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ Focus ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ